พม่าปล่อยคนไทยหรือยังล่าสุดเลยน้อง
ล่าสุด Facebook ของกองทัพเรือค่ะ Royal Thai Navy โพสต์ข้อความระบุว่าปลอดภัยดีทุกคนเนี่ยค่ะปลอดภัยดีทุกคน ทัพเรือภาคที่ 3 และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ได้มีการประสานงานกับกองทัพเรือเมียนมาอย่างต่อเนื่องทำให้ทราบว่าณปัจจุบันเรือสอเจริญชัย 8 ที่จอดอยู่ที่ท่าเทียบเรือบุเรงนองที่ 2 ลูกเรือทั้งหมด 31 คนจะถูกปล่อย หลังจากได้ดำเนินการทางการตรวจคนเข้าเมืองของเมียนมาเรียบร้อยและยังคงปลอดภัยดีทุกคน บอกกองทัพเรือจะพยายามทำทุกวิถีทางพา4คนไทยกลับบ้านโดยจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
วันนี้
วันนี้ค่ะจะมีการปล่อยตัว 4 คนไทย โดยมีพลเรือตรีกนกพลพิมพ์ทอง ผู้บัญชาการฐานทัพเรือพังงาเป็นผู้แทนกองทัพเรือในการรับตัว
นี่ล่าสุดนะครับท่านผู้ชม
เข้าใจว่าที่วงสีแดงนี่จะเป็น 4 คนไทยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ก็ได้ตัวกลับมานะ เห็นพี่ยุทธกินแล้วลำบากผม ไปหาซื้อนั่นเป็นเป้าหมาย เขาอุตส่าห์สนับสนุนรายการ
ค่ะ
มา ขนมแบบนี้คนสูงอายุชอบทำไมพูดอย่างนี้ ฮะ เนี่ยคุณพ่อก็ชอบแบบขนมนี้แบบขนมแบบนี้แบบพี่ยุทธเลยค่ะ คุณพ่ออายุเท่าไหร่38ใช่ไหม ฮะเอาเป็นไปได้ในลูก18ใช่ไหม